วันนี้มาพบกับรายการหวานแอนอลิสนะ วันนี้หวานมาคนเดียวนะ วันนี้เราก็จะมาชมบ้านให้ดูนะ วันนี้เราก็มีแขกมานะ ก็คือนี่น้องข้าวสวยเอามากับน้องข้าวสวยเมื่อกี้เราพูดผิดนะ น้องอลิสเขาอยู่ร้านนะ ร้านทางนู้น โอเคเราอยู่บ้านนะ เราก็จะมาชมวิวในบ้านเราให้ดู บ้านมันจะรกนิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ป้าเรานะกำลังขับรถไป
สนับสนุนโดย พี ดี ชัวร์ พาสต้าสีดำ ซี พี คุโรบุตะ สายการบินไทยแอร์เอเชีย
เห็นเปล่า แสงมันมืดนิดนึงนะ โอเค อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นโต๊ะกินข้าว
ทำไมถึงให้หยุดสอบสวนนาง
จานุกยองบอกว่า
วานหัวใจ
ธิดาเทพที่ชื่อวอนั่น
แล้วก็
วานหัวใจแปด
ไม่ได้วิญญาณแก่กล้าถึงขั้นทำคุณไสยใคร
โอเค เราจะไปใส่หมวกเราให้ดูที่ซื้อมาจากจีนนะ
ถึงยังไงองค์ชายยางมองก็ขยับตัวเองออกไปพิสูจน์แล้วว่านางบริสุทธิ์ไม่ใช่แค่นั้นนะ
นี่นะคะ
เรายังได้ไพ่ตายที่อาจจะ
หมวกซื้อมาจากจีน
ใช้เป็นประโยชน์ในวันข้างหน้าด้วย
ได้ไพ่ตายหรือพะยะค่ะ
โอเค เดี๋ยวไปดูอย่างต่อไป อย่างต่อไปเราจะ
รักขององค์ชายกับธิดาเทพ
ขึ้นไปบนบ้าน
เรื่องนี้จะ
นี่ค่ะบนบ้านเรา
ใช้เป็นเหตุผลฆ่าองค์ชายยางมองได้ตลอดเวลา
สูงมากเลย โอเค
มันอยู่ในมือของเราแล้ว
เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกัน ต่อไปหนังแม่เรา ให้ดูแม่
ชื่อบอลมาให้หมดเลย
แม่เรา โอเค เราก็ขอรีวิวแค่นี้นะ บ๊ายบาย